ที่นี่ให้เรียนอยู่รู้ทุกอย่าง ที่นี่ให้รู้จักหนทางสู่ความฝัน ที่นี่ให้รู้ค่าความหมายปลายตะวัน ที่นี่คือขุมพลังแห่งปัญญาสร้างค่าคน สงขลาวิทยาคม ขุมพลังแห่งปัญญาของชาวสิงหนคร โรงเรียนสงขลาวิทยาคม ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยใช้ที่ดินสงวนเพื่อเลี้ยงสัตว์จำนวน 120 ไร่ ในตำบลชิงโค ตำบลหัวเขา และตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เมื่อประกาศจัดตั้งแล้วไม่มีสถานที่เรียน ต้องไปใช้ที่โรงเรียนวัดประตูชัย โดยมีนายมนัสบุญกำเนิด อาจารย์ใหญ่โรงเรียนวัดประตูชัย เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนในระยะแรก ภายหลังกรมสามัญศึกษา ได้แต่งตั้งนายสว่างหนูสวัสดิ์ดำรงตำแหน่งครูใหญ่เป็นคนแรก และมีการก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ ในสถานที่ปัจจุบัน เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อักษรย่อ สว คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี เรียนดี ดนตรีดัง กีฬาเด่น ปรัชญาโรงเรียน โยคาเวชยเตภูริ ปัญญาเกิดจากการกระทำ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธศากยมุนีศรีสงขลาวิทยาคม สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปเหรียญกษาปณ์เมืองสงขลา สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น อยู่ในพัดยศ ความหมายของเหรียญกษาปณ์เป็นสัญลักษณ์เมืองสงขลา ความหมายพัดยศมาจากใบโพธิ์เป็นสัญลักษณ์ของความร่มรื่นของชาวสงขลา ความหมายรวมคือ เป็นแหล่งความรู้และความร่มรื่นของชาวสงขลา สีประจำโรงเรียน น้ำเงินแดง สีน้ำเงิน หมายถึงความมานะ อดทน หนักแน่น ศักดิ์ศรี และความยิ่งใหญ่ สีแดงหมายถึง เลือดเนื้อ เชื้อสาย ความรัก ความสามัคคี คติพจน์ประจำโรงเรียน โรงเรียนสงขลาวิทยาคม สร้างสมคนดี มีปัญญา ไว้พัฒนาบ้านเมือง เพราะเชื่อมั่นพลังแห่งปัญญา เปลี่ยนสังคมการเรียนรู้จากรุ่นสู่รุ่น ให้ทันยุคสมัย รองรับกับโลกปัจจุบันและอนาคต จึงกำหนดทิศทางการบริหารจัดการ ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนสงขลาวิทยาคม เป็นขุมพลังทางปัญญา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนเรียนรู้คู่คุณธรรม มีสุขภาวะที่ดี ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ก้าวทันเทคโนโลยี และวิถีแห่งอาเซียน มุ่งสู่มาตรฐานสากล คุ้มพลังทางปัญญา เพราะที่นี่มีที่มา มีเรื่องราว แหล่งเรียนรู้เอื้อ จากรากฐานที่มั่นคงสู่ความยั่งยืน จนปัจจุบัน ห้องพิพิธภัณฑ์ ห้องสมุดอาเซียน ห้องสมุดทางทะเล ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ธนาคารโรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโซนบี ตลาดนัดสว เป็นครัวของชุมชนชาวสิงหนคร
สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนเรียนรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนสร้างคนด้วยการเรียนรู้ ได้คิด ได้ทำ มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล มีการสนับสนุนครูให้เป็นครูมืออาชีพ จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน ภายใต้ความร่วมมือประสานสัมพันธ์กับชุมชน ทั้งหน่วยงานราชการในอำเภอสิงหนคร สมาคมนักเรียนเก่าและภาคเอกชน ทั้งยังส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ ด้วยโครงการและกิจกรรม โครงการพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ โครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ โครงการส่งเสริมคุณธรรม และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีสุขภาวะที่ดี ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนรู้มุ่งเน้นให้นักเรียนมีสุขภาพกายดี สุขภาพใจดี มีทักษะชีวิตดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยผ่านการเรียนรู้ 3 วิถี คือ วิถีบุคลิกภาพ วิถีพอเพียง วิถีคุณธรรม สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นหลักความรู้อันเกิดจากความสามารถ ประสบการณ์ และความเฉลียวฉลาด ที่เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้เลือกสรร พัฒนา ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษจนถึงคนรุ่นปัจจุบัน สู่การปฏิบัติ และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ก้าวทันเทคโนโลยี และวิถีแห่งอาเซียน ได้เรียนได้รู้สู่การปฏิบัติ การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และการสร้างองค์ความรู้ประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม ตลอดจนพัฒนาทักษะในยุค 4.0 ให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน เพื่อก้าวสู่โลกกว้างต่อไป จากการบริหารจัดการ ภายใต้วิสัยทัศน์ ผลแห่งความสำเร็จและภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับรางวัลชมเชย ในโครงการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน โรงเรียนมัธยมขนาดกลาง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนสีขาวระดับทอง คนดีศรีสงขลา เหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ เหรียญการแข่งขันทักษะทางวิชาการของกลุ่มสาระ การพัฒนาตนเองของผู้บริหาร ครู บุคลากร PLC Best Practice และนี่เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อมั่น ความศรัทธาได้เป็นอย่างดี ที่นี่โรงเรียนสงขลาวิทยาคม สร้างสมคนดี มีปัญญาไว้พัฒนาบ้านเมือง และนี่เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อมั่น ความศรัทธาได้เป็นอย่างดี ที่นี่โรงเรียนสงขลาวิทยาคม สร้างสมคนดี มีปัญญา ไว้พัฒนาบ้านเมือง เราแน่วแน่ที่จะสมสร้างวิวัฒนา ขุมพลังแห่งปัญญาของชาวสิงหนครสืบไป และนี่เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อมั่น ความศรัทธาได้เป็นอย่างดี ที่นี่โรงเรียนสงขลาวิทยาคม สร้างสมคนดี มีปัญญา ไว้พัฒนาบ้านเมือง